ใครกำลังหารถครอบครัวหรือ SUV นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย Honda CRV 2.0e 4 Wheel Drive ปี 2013 นะครับคันนี้รถครอบครัวนะครับ น่าใช้งานมาก ๆ นะครับ เริ่มต้นด้วยที่ไฟหน้าแบบซีนอนนะครับ แบบนี้เลยโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าตัดคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กเดิมขนาด 17 นิ้วนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับ แต่ว่าพื้นที่ด้านหลังให้มาค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถจุสัมภาระได้เยอะสำหรับใครที่เป็นสายที่ต้องการขนของซื้อของเยอะๆนะครับ เหมาะมากนะครับ แล้วเบาะหลังนะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับเมื่อพับเบาะแถวหลังแล้วจะมีพื้นที่ที่สามารถจุของได้เยอะแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับเริ่มต้นด้วยที่กระจกปรับไฟฟ้า 4 บานพร้อมออโต้ที่ฝั่งคนขับนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีระบบ cruise control พร้อมระบบ multifunction ที่สามารถปรับวิทยุ FM ได้จากตรงนี้เลยนะครับเลขไมล์แท้แค่ 214,000 โลเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมหน้าจอแบบ Android นะครับตัวนี้เป็นแบบแอร์ตอนปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ภายในนะครับเป็นคอนโซลสีดำเนาะเบาะหนังแท้สีดำนะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นรถครอบครัวเป็นสายแคมปิ้งนี่เหมาะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ รถเดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมๆเป็นแบบไหนเนาะ ด้านหน้านะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับคันนี้เดิมๆเลยหน้าเดิมนะครับ ใครกำลังหารถ SUV หรือรถครอบครัวนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Honda CRV 2.0e 4 Wheel Drive ปี 2013 นะครับ ราคา 398,000 บาท หรือผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะครับ